กูกูเรย่าหลบไป เลกิลอนจะเป็นแบ็กซ้ายคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Here we go โอ้โห นี่เรียกได้ว่าเป็นดีลฟ้าแลบฟ้าผ่ากันเลยทีเดียวเชียว หลังแมนยูไนเต็ดเบนเป้าไม่เอามาร์คกูกูเรย่านะครับอ้าวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปคุยกันว่าทำไมแมนยูไนเต็ดถึงอยู่ๆไม่เอามาร์คกูกูเรย่านะครับฝั่งของเซคิโอเรกิลอนล่ะครับ ตอนนี้นะครับสเปอร์ก็ยินยอมนะครับให้มาตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตามที่เดวิดออนสตีนรายงานไปนะครับและดีลนี้นะครับยูไนเต็ดจะยืมจากสเปอร์หนึ่งฤดูกาลด้วยกันแต่แต่แต่ฟังให้ดีนะครับ อันนี้สำคัญเลย คือฝั่งของแมนยูใส่ break clause เอาไว้ ซึ่ง break clause คืออะไรอ่ะเราไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับ มันคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืมมาหนึ่งฤดูกาลใช่ไหมครับ แต่แมนยูสามารถยกเลิกสัญญานี้ได้ตั้งแต่เดือนมกราคมคือว่าง่าย สมมุติใช้ไปปั๊บแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ลงตัวหรือตัวหลักกลับมาแล้วแมนยูก็สามารถยกเลิกสัญญานี้ส่งคืนสเปอร์ได้ในเดือนมกราคมคือประมาณครึ่งสัญญานั่นเองนะครับ อันนี้คือส่วนที่ทุกคนน่าจะต้องทราบเอาไว้ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะมีการตรวจร่างกายกันนะครับเสร็จสรรพนะครับ ก็คอยนะครับประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วสาเหตุของมาร์คกูกูเรยาที่แมนยูไนเต็ดไม่เอานะครับ คือมันมีสองสาเหตุครับ คือหนึ่ง ค่ายืมแพงไป บางสื่อบอก สี่ ล้านปอนด์นะครับ บางสื่อบอก เจ็ด ล้านปอนด์ที่เชลซีเรียกแมนยูว่า เฮ้ย นี่คือค่ายืมนะ ส่วนฝั่งแมนยูครับ อยากจะจ่ายเพียงแค่ สอง ล้านปอนด์เท่านั้นนั่นเองนะครับ แล้วส่วนมาร์คกูกูเรยาครับ เชลซีไม่โอเคกับการใส่ break clause ครับ คือว่าง่ายถ้าจะยืมอ่ะ มึงเอาไปเลยเต็มซีเต็มซีซั่นเออ ไม่ต้องมา break clause ส่งคืนเดือนมกราคมอะไรไร้สาระ อันนี้คือฝั่งของเชลซีนะครับ แต่ฝั่งของสเปอร์เขาโอเค แมนยูเลยได้เลกิลอนมายังไงล่ะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าแมนยูใส่ break clause อย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าเรกิลอนน่าจะเข้ามาทดแทนเพียงแค่คอยให้ลุคชอหาย หรือได้ตัวแทนคนใหม่ นั่นเองครับ แสดงว่าเรกิลอน คือว่าไงคือจำเป็นเลยดึงมาคือจำเป็นยิ่งกว่ายืมมาอีกอะเพราะว่านอกจากยืมแล้วยังใส่ break clause ครึ่งซีซั่นอีกอะนะครับคุณครับคิดเห็นอย่างไรแต่ก็อย่างน้อยเนี่ยก็ได้ตัวมาแทนแล้วเป็นดีกรีระดับอดีตนักเตะของเรอัลมาดริดนะครับนักเตะของสเปอร์อะไรเงี้ยนะครับเด็กผีคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างหน่อยสิครับ